ฉันชื่อนางสาวบุหนัน มาบ้านโซ้ง เลขที่30ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวชาลี ขวัญปากเลขที่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐ นราพลเลขที่13ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องยาฟาวิพิราเวียค่ะ ยาฟาวิพิราเวียเป็นยาต้านไวรัสที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสที่ทำให้เกิดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ปัจจุบันยาฟาวิพิราเวียนะคะถือเป็นยาหลักในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ตามแนวทางการดูแลรักษาค่ะ ยาฟาวิพิราเวียนะคะจะแบ่งออกเป็น2แบบค่ะก็คือ ยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสค่ะแล้วก็ ทำให้เชื้อไวรัสนะคะกลายพันธุ์ จากข้อมูลของกรมการแพทย์นะคะกระทรวงสาธารณสุขที่เปิดเผยข้อบ่งชี้และผลข้างเคียงของการใช้ยาฟาวิพิราเวีย พร้อมทั้งระบุว่า ไม่ได้จ่ายยาฟาวิพิราเวียสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 ทุกคน จะจ่ายให้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเท่านั้นค่ะ ยาฟาวิพิราเวียนะคะเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญกับผู้ป่วยโควิด -19 ในช่วงต้นปี 2020 ที่เริ่มมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนื่องจากยาฟาวิพิราเวียมีกลไกในการยับยั้งไวรัส ที่ขยายพันธุ์ด้วย RNA พอลิเมอเรส เหมือนกับไวรัสไข้หวัดใหญ่ ไวรัสโรคปากและเท้าเปื่อย ไวรัสไข้เหลืองเป็นต้น จึงมีความปลอดภัย หากใช้อย่างถูกต้อง การทำงานของยาฟาวิพิราเวียนะคะจะ ออกฤทธิ์2แบบค่ะก็คือ ยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสแล้วก็ ทำให้เชื้อไวรัสกลายพันธุ์ จากการศึกษาพบว่าการใช้ยาฟาวิพิราเวียในผู้ป่วยที่เริ่มติดเชื้อและมีความเสียหายของปอดไม่มากหลังใช้ยานะคะจะช่วยยับยั้งการเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัส ที่ทำให้เกิดโรคติดเชื้อไวรัส โคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด -19 จึงช่วยให้ภูมิต้านทานร่างกายสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จนสามารถ กำจัดไวรัสในร่างกายออกได้หมด หรือน้อยจนไม่สามารถก่อโรคได้อีก จึงเป็นตัวช่วยสำคัญที่สามารถลดความรุนแรงและการสูญเสียจากโควิด -19 เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการใช้นะคะ การใช้ยาฟาวิกับผู้ป่วยโควิด-19 ในทางการแพทย์จะพิจารณาใช้ยาฟาวิในผู้ป่วยที่มีอาการของโรค มีภาวะปอดอักเสบ ใช้รักษาเชื้อลงปอดที่มีอาการรุนแรง โดยขนาดยาที่ใช้ในการรักษาในแต่ละกลุ่มจะมีวิธีการที่ใช้แตกต่างกัน ผู้ใหญ่ในวันแรกรับประทานครั้งละ 9 เม็ดทุก 12 ชั่วโมง และหลังจากนั้นจะรับประทานครั้งละ 4 เม็ดในทุก 12 ชั่วโมงค่ะ ส่วนผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า 90 กิโลกรัม ขนาดในการรับประทานยาจะสูงขึ้น โดยในวันแรกจะรับประทานครั้งละ 12 เม็ดทุก 12 ชั่วโมง และหลังจากนั้นจะรับประทานครั้งละ 5 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงค่ะ เด็กจะมีการคำนวณขนาดการใช้ยาตามน้ำหนักตัวค่ะ ผู้ป่วยควรรับประทานยาตามวันและเวลาที่กำหนดอย่างเคร่งครัด ระยะเวลาในการรักษาอยู่ที่ 5-10 วัน ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคและการตอบสนองต่อการรักษาผู้ป่วยในแต่ละราย นอกจากนี้ยังพิจารณาให้ใช้ยาฟาวิขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ ว่าอาจจะใช้กับผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการในบางราย หากมีแนวโน้มที่จะป่วยหรือมีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรง เช่น ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป มีโรคประจำตัวบางชนิด เช่น โรคปอดเรื้อรัง โรคตับไตเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง เบาหวาน รวมถึงในผู้ป่วยที่มีภาวะอ้วนหรือภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้ป่วยที่มีอาการปอดบวมหรือภาวะลดลงของระดับออกซิเจนในเลือด ก็สามารถรับประทานยาชนิดนี้ได้เช่นกัน โดยอาจพิจารณาให้ปรุงยาใช้ยาเวลา 5-10 วันขึ้นอยู่กับอาการ ผลข้างเคียงของยานะคะ เนื่องจากไวรัสปรับตัวเร็ว
เสียงดังๆหน่อยจ้าเสียงเบา
มีหลายสายพันธุ์ ถ้าใช้ยาฟาวิพิราเวียร์ฟุ่มเฟือยโดยไม่มีข้อบ่งชี้ อาจทำให้เกิดการดื้อยา ทำให้ไม่มียารักษาผู้ป่วยโควิด-19 ที่มีอาการรุนแรง และทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้มากขึ้นค่ะ สำหรับผลข้างเคียงของยาที่พบได้แก่อาการคลื่นไส้อาเจียน อาจทำให้ทารกในครรภ์มีความพิการ หากรับประทานยาในช่วงตั้งครรภ์ 3 เดือนแรก นอกจากนี้มีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผิดปกติ เมื่อรับประทานร่วมกับยาบางชนิด รวมทั้งมีผลต่อการทำงานของตับ ดังนั้นไม่ควรกินร่วมกับฟ้าทะลายโจรหรือยาที่มีผลต่อตับ จึงควรอยู่ใต้การดูแลของแพทย์ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยไม่ควรซื้อยาฟาวิพิราเวียร์นอกระบบ เช่น การสั่งยาทางออนไลน์ เพราะเป็นยาอันตรายเนื่องจากคุณภาพที่ได้จะไม่เพียงพอในการรักษานะคะ และอาจทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตค่ะ ยาฟาวิพิราเวียไม่ได้จ่าย ให้สำหรับผู้ป่วยทุกคน จะจ่ายให้เฉพาะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการ ซึ่งขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ ยาฟาวิพิราเวียซื้อเองได้ไหม ขณะเดียวกัน นายแพทย์ สุรโชค กาญจน รองเลขานุการคณะกรรมการอาหารและยา กล่าวว่าขณะนี้มีการขายยาฟาวิพิราเวีย โดยไม่ได้รับอนุญาต จึงขอเตือนประชาชนอย่าซื้อยามาทานเอง เพราะอาจได้รับยาปลอมที่ไม่มีตัวยาสำคัญอยู่ในค่ะ หรือได้รับยาที่ไม่มีคุณภาพ ทำให้เสียโอกาสในการรักษา และอาจได้รับอันตรายในการ ปนเปื้อนจากสารค่ะ รวมถึงการซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ต ผู้ป่วยอาจไม่ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องในการใช้ยาค่ะ ซึ่งปัจจุบันผู้ป่วย ได้รับการวินิจฉัยว่าติดโควิด -19 และเข้ารับการรักษาในระบบที่รัฐจัดเตรียมไว้ให้ จะได้รับยาฟาวิพิราเวียที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ยาฟาวิพิราเวียจัดเป็นยา ควบคุมพิเศษนะคะ ที่ต้องสั่งจ่ายและอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ค่ะ จำเป็นต้องติดต่อขออภัยค่ะจำเป็นต้องติดตามอาการผลข้างเคียง และ ผลการรักษาระหว่างการใช้ยานะคะ การใช้ยาในผู้ป่วยบางกลุ่มจำเป็นต้องคำนึงถึงผลประโยชน์และความเสี่ยงจากผลข้างเคียงค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ เพื่อนๆและ อาจารย์มีอะไรสอบถามพวกเราไหมคะ
เพื่อนๆมีอะไรสอบถามไหมจ๊ะ
อยากสอบถามค่ะ ยาฟาวิพิราเวียสามารถรับประทาน หรือกินคู่กับยาตัวอื่นได้ไหมคะ
ยาฟาวิพิราเวียร์สามารถรับประทานกับยาอื่นได้ค่ะ เช่น ยาแก้ไอ ยาลดน้ำมูก แต่ไม่ควรรับประทานกับฟ้าทะลายโจรเพราะบางรายอาจเกิดกับรุนแรงได้ค่ะ